หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อันนี้วิดีโออยู่นี่วิดีโออยู่นี่ วันนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่อ้ำนะครับที่ครบรอบ ยี่สิบสาม ปีเอ้าไม่ใช่ สามสิบสอง ปี
ยี่สิบสามอ่ะ
ยี่สิบสาม วันนี้เดี๋ยวจะให้พี่อ้ำอธิษฐานแล้วก็เป่าเค้กนะครับอ่ะ
เอาละ เออตรงนี้ดีกว่าเดินเนี่ยเออ
อันนี้กล้องไหน กล้องไหนกล้องกล้อง
กล้องนี้
มีวิดีโออยู่ครับ
ยามขอกล้องนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม
อะไร
ยามครับกล้องนี้ครับ
เอาของเอาของให้พี่อ้ำเอาของให้พี่อ้ำ
เอาของให้พี่อ้ำ
พี่อ้ำพี่อ้ำพี่
พี่อ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กับมือ พี่แอฟพี่แอฟพี่แอฟนี่ พี่แอฟตรงนี้ ขอโทษนะครับอย่าเพิ่งบังนะครับ นี่วันเกิดพี่แอฟวันนี้วันเกิดพี่แอฟ พี่อ้ำวันเกิดพี่แอฟ วันเกิดพี่แอฟ
พี่แอฟช่วย พี่แอฟ
อันนี้นี่ นี่ของใคร
จับมือหน่อย
ไปครับ
ที่เรารักกัน
พอแล้วครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อย่าดันอย่าดันครับอย่าดัน
ข้างหลังอย่าดันนะครับถอยหลังหน่อยครับ
ไม่ดันแล้วค่ะพี่ไม่ได้ดันเราไม่ดันพี่อ้ำอยู่แล้วค่ะหลังดันค่ะ หลังดันนะคะ
ไม่มีรูจะออก ไม่มีรู
ไม่มีรู เอาทางนั้นนะครับ โอ้ยครับทางนู้นต้องออกครับ
ครับครับ
Ku nyanyikan sebuah lagu agar istimewa harimu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, oh. Hari ini istimewa karena
เป็นไงบ้างครับกับความสุขในวันนี้นะครับ นอกจากจะเป็นวันพ่อแล้วนะครับ และความสุขวันนี้ก็คือการได้ร่วมฉลองวันเกิดกับพี่อ้ำด้วย แม้จะเป็นแค่ส่วนเล็กๆนะครับ เป็นเหมือนตัวแทนของคอรอทุกคนนะครับ แต่เราก็มีความสุขมากแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนได้มีความสุขเหมือนกับเรานะครับสำหรับ Patchrapa Channel นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ของพี่อ้ำสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พัชราภา ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้รายการ Patchrapa Channel ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
Oh, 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 hari ini istimewa karena ini ulang tahunmu. Hari ini berbahagia, nikmati saja. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.